รอจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีใครทำอะไรกับกองทัพของทหาพรพม่าได้นะครับมีรังแต่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นจากประวัติศาสตร์นะครับพม่ามักจะใช้เหตุการณ์แบบเนี้ยในช่วงการท่อานอยู่เรื่อยแล้วก็มีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งเอฟเฟกที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับประเทศที่อยู่ตามแนวชายแดนก็จะมีคนอพยพหลบหนีเข้ามาซึ่งปัจจุบันก็มีระดับแกนนำหลบหนีเข้ามาอยู่ทั้งในประเทศไทยและในอินเดีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทดศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง f a c e b o o k รับชมทั้งทาง u t u b e นะฮะร,รับชมจากนอกสถานที่วันนี้ก็มาอยู่กันนอกสถานที่กันนะครับประเด็นวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศมีประเด็นร้อนๆนะโดยเฉพาะเหตุการณ์ในพมา่ามานำเสนอกันพมา่ามีการออกหมายจับ40คนดังฮะ แข็งข้อผู้ประท้วงนะครับเขียนไขอีสเตเออร์โพสต์ไล่เผด็จการสำรัข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเขียนข้อความนะฮะไล่เผด็จการบนไขอีสเตเออร์และโพสต์ลงบนโซเชียลขณะที่ผู้ประท้วงออกมามากมายยังคงเผชิญกันบนถนนฝ่ายรักษาความมั่นคง ได้รายงานว่ามีการจุดเทียนไว้อะไรผู้เสียชีวิต500คนนับจากที่กองทัพยึดอำนาจตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่าน,นมาด้านทหารได้ออกมาทำการประกาศจับ40คนดังโดยอ้างกฎหมายต่อต้านเนื้อหามีเจตนาทำให้สมาชิกของกองกำลังทหารขัดขืนคำสั่งก็มีคำสั่งให้ดำเนินคด,ดีในขณะที่รัฐบาลพมา่าปล่อย2พลเมืองของออสซี่ แต่ที่ภกษาด้านเศรษฐกิจของซูจียังคงถูกคุมขังอยู่ชาวคริสทั่วโลกนะครับชื่นชมการเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ของโป๊อฟรานซิสนะครับเรียกร้องให้เร่งแบ่งปันวัคซีนโควิด -19 ให้กับประเทศที่ยากจนนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ AP รายงานว่าสาธุชนชาวคริสตทั่วโลกนะฉลองวันอีสเตอร์นะครับอย่างคึกคักโดยป๊อ นะครับฟรานซสีส่งสารเนื่องในวันที่ขอให้มีการเร่งแจกจ COVID ่ายโควิด1 9ไปยังประเทศยากจนพร้อมชี้ความขัดแย้งทางการทหารและการซื้ออาวุธระหว่างเกิดวิกฤตโควิด1 9ถือว่าเป็นสิ่งที่อื้อเฉาที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่เบนาซาตาปีนะครับ,รบ,าาานะรบซึ่งเป็นอ,อดีตเจ้าของแบรนด์ฮาร์ดิสอาร์ถูกขโมยขึ้นบ้านทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิง เครื่องเพชรด้วยนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสที่ประสบอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นและเป็นเจ้าของแบรนด์เนมกีฬาชื่อดังถูกขโมยขึ้นบ้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของไต้หวันยังคงพร้อมรับผิดชอบนะครับกรณีโศกนาฏก,กรรมรถไฟถูกรถบรรทุกชนมีคนเสียชีวิตถึง51รายนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คบนการของไต้หวันยืนยันจะไม่ปัดความรับผิดชอบสําหรับโศกนาฏกรรมในกรณีรถไฟชนรถบรรทุกจนตกกลางและมีผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งร้อยนะครับแม้การเสนอลาออกจากตําแหน่งยังไม่ได้รับการอนุม,มัติก็ตามขณะที่สังคมตั้งคําถามมากว่าความผิดพลาดในการรักษาความปลอดภัยอาจเป็นต้นเหตุของหายนะครั้งนี้นะครับซึ่งในพมมา่านะฮะก็ปรากฏว่าขอไปฮะพายุ นะก็ทำการกระหน่ำนะอย่างรุนแรงในอินโดนีเซียติมอร์เลสเต้นะครับน้ำท่วมดินถล่มเสียชีวิตไปแล้วถึง75รายนะพายุนี้ก็เกิดในอินโดนีเซียเจอพายุกระหน่ำอย่างหนักทำให้น้ำท่วมจับพันแล้วก็มีคนเสียชีวิตครับภาพปรากฏการที่เรียกว่าด,ดาวเทียมใหม่ชี้รัสเซียซุ่มเงียบแอบแอบขยายฐานทัพนะฮะในเขตอาร์ติกทดสอบอาวุธนะฮะล้ำสมัย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันตกนะครับวิตกหนักหลังจากที่ภาพดาวเทียมล่าสุดของ c ีเพบรัสเซียเดินหน้าไม่หยุดก่อสร้างฐานทัพขนาดใหญ่บนเขตอาร์กติกที่มีห้องใต้ดินลับและการพัฒนาอาวุธที่ล้ำสมัยนะครับอาวุธต่อปิโดล่องหนแบบร้อยคนขับนะครับเคลื่อนด้วยปฏิกรณ์นิวเคลีย ซึ่งปรากฏว่ารัเสเซียน,นำมาติดตั้งใหม่เพิ่มเติมในช่วงระหว่างนี้ในเชิงงานวิเคราะห์แล้วนะครับเราคงเห็นว่าในพม่าะนะครับยังคงมีการกวาดล้างกันอย่างหนักนะครับในพม่ายังคงมีการปล่อยตัวคนของ, ville, งออสเตรเลียจำนวนสองคนซึ่งเป็นที่ เป็นพลเมืองแต่ที่ปรึกษาขององซานซูจีซึ่งเป็นคุณซือทั้งหลายเนี่ยปรากฏว่ายังคงไม่ได้รับการปล่อยตัวสถานในไต้หวันนะครับแล้วก็เหตุการณ์เรื่องของดาวเทียมที่เห็นการตรึงกําลังของรัสเซียเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับแล้วก็พยายามที่จะกดดันนะครับ กลุ่มซาอ,อุดีอาระเบียนั้นให้ทำการลดราคาน้ํำมันเรียกว่ากลุ่มโอเปกพัสหลังจากที่ราคาน้ํำมันนั้นเพิ่มสูงขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์พม่ายังคงมีการกวาดล้างนะครับอย่างหนักเลยล่ะสำหรับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพม่านะครับตอนนี้เน็ตไอดอลดารานักแสดงทั้งหลายเป็นเป้าหมายในการถูกกวาดล้างของทหารพม่า นะครับซึ่งตอนนี้กะเหลียงนะที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่าก,ก็ถูกกวัดล้างและมีรายงานว่าไทยใหญ่นั้นก็จะโดนกวัดล้างเช่นกันขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าทหารของจีนนะบ,บางส่วนได้เดินทางไปปกป้องนะครับ ท่อกส๊สซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนของจีนเพื่อป้องกันไม่ให้มีการก่อการร้ายเกิดขึ้นในรับในเชิงงานสังเคราะห์จนถึงขณะน,นี้โอกาสที่สถานการณ์จะกลายเป็นสงครามกลางเมืองมีความเป็นไปได้สูงประชนกลุ่มน้อยปรากฏว่าทําการจับมือกันแล้วก็จะทําการต่อสู้และประกาศแบ่งแยกกับทหารพรม่านั้นตอนนี้หนักมากแต่ก็ตามครับกองทัพของมินอ,องหลายก็มีความเชื่อว่าเขาจะสามารถและก็ทําการปราบปรามคนเหล่านี้ได้ ในเชิงงานสังเคราะห์จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีใครทําอะไรกับกองทัพของทหา,ารพม่าได้นะครับมีรังแต่จะเกิดความรุนแรงมากขึ้นจากประวัติศาสตร์นะครับพมา่ามักจะใช้เหตุการณ์แบบนี้ในช่วงการทะหารอยู่เรื่อยแล้วก็มีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจํานวนมากซึ่งเอฟเฟกที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับประเทศที่อยู่ตามแนวชายแดนก็จะมีคนอพยพหลบหนีเข้ามา ซึ่งปัจจุบันก็มีระดับแกนนําหลบหนีเข้ามาอยู่ทั้งในประเทศไทยและในอินเดียนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิบกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกอย่างก้าที่พระองค์ทรงก้าวพระบาททุกยดญยาดพระเส ใช่เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชาต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาทจะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วชา้า กล้าไปด้วยกันไม่วนัน ไว้ตลอดกาลถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเกิดเพลียอยู่ในหัวใจขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระรา รรอยพะบาทไปเพื่อแผน่นดินไทยถ้าไม่สามัคคีกันไม่ปองดองกันกะเทศชาติลมเมื่อลม่มเราจะไปอยู่ที่ไหนเพื่อพระราชา